ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนกลับเข้าสู่บ้านเวทมนต์ Mai'R Mahou อีกครั้ง วันนี้แอดมินจะมา unbox นะคะ ดาบพิฆาตอสูรเล่มจบค่ะ เล่มที่ 23 ซึ่งเป็นฉบับภาษาญี่ปุ่นค่ะ พร้อมกับของพรีเมียร์ค่ะ ที่จัดเต็มจริงๆเลย คือแถมมาเป็นเจ้า Q posket นะคะถึง 4 ตัวละครเลยค่ะ นั่นก็คือ Tanjiro เนซึโกะ เซนิสึ แล้วก็อิโนสุเกะค่ะ โดยราคาที่แอดมิน pre มาได้ที่คิโนะคุนิยะ แอดมินเนี่ยได้มาในราคาแค่เล่มละ 2,141 บาท ซึ่งราคาเนี่ยแรงที่สุดในบรรดาทั้งหมดเลยนะ ที่มีของพรีเมียร์มาเนี่ย เรียกว่าเล่ม 20 ถึง 22 เนี่ยราคาถูกไปเลยค่ะ ถ้าเทียบกับเล่มนี้ ซึ่งแอดมินเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยนะว่าคลิปนี้ไม่มีค่าโฆษณาคอมมิชชั่นใดๆทั้งสิ้น ทำเพราะความฟินของตัวเองเท่านั้นค่ะ เราก็อยากให้เพื่อนๆที่อยากรู้ว่าเล่มนี้เนี่ยอยากซื้อดีไหม จะซื้อดีไหมนะคะ ก็มาทำรีวิวให้เพื่อนๆดูแบบละเอียดเท่าที่แอดมินจะทำได้นะคะ ไปดูกันเลย แล้วถ้ากล้องไม่โฟกัสหรืออะไรหรือถ่ายแบบไม่ค่อยดีเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆ เพราะแอดมินเนี่ยใช้กล้องมือถือถ่ายนะคะ เอาละค่ะ ก็ขออนุญาตเริ่มแกะเลยแล้วกันเนาะตัวเล่มของเขาเนี่ยไม่ได้มีการห่อซีลอะไรมาเพิ่มเติมเลยนะคะ เป็นเล่มเปล่าๆเลย พอแกะซีลชั้นแรกเนี่ย ก็จะได้รับตัวเล่มที่แบบเป็นเล่มเปล่าๆเลยค่ะ แล้วก็มีกระดาษนะคะที่แบบเขียนว่าแถมเป็นเล่มฉบับพิเศษค่ะ พร้อมของพรีเมียร์เนี่ยติดไว้ข้างล่าง เหมือนกับเล่มอื่นๆ แล้วพอแกะออกเนี่ยมันก็จะกลายเป็นหนังสือเล่มจบค่ะ โดยสมบูรณ์เหมือนกับหนังสือเล่มจบอื่นๆที่ซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วไปเลยล่ะค่ะ ซึ่งในตรงหนังสือเนี่ยก็เอาไว้ก่อนละกันเนาะ เพราะว่ามันไม่ใช่แบบเรื่องน่าตื่นเต้นเลยสำหรับแอดมินค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยใจของแอดมินเนี่ยตื่นเต้นกับเจ้า Q posket สุดๆแล้วนะคะ อยากจะรู้ว่าของจริงเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไง จะน่ารักเหมือนในโฆษณาหรือเปล่าค่ะ
ก็ ชูแวบ ชูแวบ
เฮ้ย เขาทำดีนะ แบบมีความน่าเอ็นดูอะ น่ารัก น่ารักมากเลยอะ ท่านผู้ชม ตัวกล่องนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะมี รูปนะคะที่เป็น รูปที่ปะปนกันไปค่ะ ระหว่าง 4 ตัวละครนี้นะ มีทั้งรูปที่เป็น artwork ในมังงะ แล้วก็รูปที่เป็นเจ้า Q posket เฮ้ย น่ารักอ่ะ คือเขาทำแบบขนาดขอบกล่องยังมี detail เลยนะ เป็นทันจิโร่กับเนซึโกะ แสดงว่าข้างล่างเนี่ยมันต้องมีรูปของอิโนสุเกะกับเซนิสึแน่เลยอะ เฮ้ย ใช่จริงๆด้วย มีอิโนสุเกะกับเซนิสึ เอ็นดู เซนิสึตาถั่วด้วยนะ <laughs> ตาเป็นถั่วเชียวลูก detail ละเอียดนะ มีด่งมีดาบ มีฐาน แล้วก็มีหัวไว้เปลี่ยนนะ สำหรับแทบทุกตัวละครเลย
นี่นะคะ
ตัวละครนะคะ ก็จะมีเจ้าเต้าเซน เต้าเซนิสึ ซึ่งมี2หัวนะ 2อารมณ์ มีหน้าบูดกับยิ้ม Tanjiro ก็มี2หัวเหมือนกัน
น้องทันจิโร่
มีหน้ายิ้มนะ กับหน้ายิ้มอีกแล้วอะ แต่เป็นหน้ายิ้มแบบยิ้มอ่อนกับยิ้มปกติอะนะ สำหรับทันจิโร่ แล้วเขาก็แยกกล่องไม้มาให้นะคะ เป็นกล่องไม้แล้วก็มีฝากล่องไม้ที่เอาไว้แบบเป็นบานพับเปิดปิดนะคะ ของน้องเนซึโกะเนี่ยมีหัวเดียวนะคะ คือมีสีหน้าเดียว แต่ว่ามีเจ้าเนซึโกะจิ๋วๆค่ะ ที่จะเอาไปใส่ในกล่องไม้อยู่ด้วย ทันจิโร่เนี่ย แอดมินเห็นมาว่าตัวข้างหลังมันเนี่ย ที่เป็นกล่องใส่น้องเนซึโกะ มีเนซึโกะจิ๋วๆด้วยนะ อ่ะ เราลองมาดูกันดีกว่า ก็มาเริ่มแกะกันที่ทันจิโร่ก่อนเลยเนาะ ทันจิโร่เนี่ยก็จะมี2หัวนะ แต่หัวของทันจิโร่เนี่ยจะดูไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะคะ คือหน้าเนี่ยแทบจะเหมือนกันเป๊ะๆเลย จะต่างกันแค่แบบ คิ้วตกนิดนึงเท่านั้นเองนะคะ เนี่ยคือหน้ามันแบบสีหน้าแทบจะเหมือนกันเลยนะ อาจจะแบบเป็นยิ้มอ่อนกับยิ้มธรรมดาเท่านั้นเองค่ะ ก็ขออนุญาตประกอบให้ดูเลยแล้วกันเนาะ คือไอ้กระเป๋ากล่องไม้ไผ่เนี่ยพอประกอบปุ๊บนะก็ใส่สะพายหลังค่ะ ไอ้ตรงประตูเนี่ยแอบประกอบยากนิดนึงนะเพื่อนๆต้องค่อยๆนะเบาๆมือเพราะว่ามันแตกหักได้นะคะเพราะว่ามันเป็นพลาสติกแบบ พลาสติกจริงๆอ่ะคือไอ้กล่องไม้เนี่ยต้องระวังจริงๆนะคะ แล้วหัวของตุ๊กตาค่อนข้างจะเล็กนะช่วงตรงคอเวลาใส่หัวอย่ารุนแรงกับเขามากนะให้ระวังระวัง ส่วนพวกดาบแล้วก็พวกฐานเนี่ยเขาทำมาลง detail เยอะมากๆดูดิ คือดาบเนี่ย ของทันจิโร่มี2อันนะคืออันแรกที่เขาใช้จนถึงภาครถไฟนิรันดร์นะ กับอันใหม่ที่เขาใช้หลังจากนั้นค่ะที่ได้กรงดาบของคุณวเรนโงคุมาแล้ว ก็เรียกได้ว่าใส่ detail มาเต็มที่จริงๆแล้วต่อให้ดาบเขาจิ๋วๆเนี่ยแต่ detail ดีมากๆเลย เพื่อนๆคือ detail ดีจริงๆ เขาเก็บรายละเอียดดีมากๆเลยนะ ก็สมกับแบบเป็นของพรีเมียร์เล่มจบนะคะคือดีมากๆดาบของทันจิโร่สวยทั้ง2อันแล้วรวมถึงดาบของอิโนสุเกะและเซนิสึด้วยนะที่แอดมินดูเนี่ยคือ detail ดีงามมาก ดาบเนี่ยก็ใส่ไปในมือได้เลยนะคะแล้วพอใส่มามันก็จะ รวมกันเป็นตัวที่สมบูรณ์นั่นเอง อ่ะโอเคมาต่อกันที่เนซึโกะจังค่ะซึ่งเนซึโกะเนี่ยจะมีหัวแค่หัวเดียวนะ ก็คือหัวหน้านี้เลยค่ะที่แอดมินกำลังประกอบ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นเนซึโกะจังจิ๋วๆนะคะที่เอาไปใส่ กับกล่องไม้ข้างหลังค่ะของ ทันจิโร่นั่นเองซึ่งตัวเนี่ยขนาดแบบ ประมาณเหรียญบาทเลยนะสำหรับเนซึโกะตัวจิ๋วเนี่ยคือเล็กมากๆจริงๆอ่ะแต่ detail คือน่ารักมากนะแบบน้องก็มีความหน้ามึนๆนะ ฮ่าฮ่าแล้วก็ใส่ไปในกล่องไม้แบบนี้ได้เลยพอดีเป๊ะๆเลยค่ะ ก็เรียกได้ว่าน่ารักมากๆเลยสำหรับตรงนี้คือเอาจริงๆแอดมินชอบเนซึโกะจิ๋วๆกับกล่องไม้ของทันจิโร่มากเลยนะในบรรดาทั้ง4ตัวเนี้ยชอบอันนี้ที่สุดเลย คือมันน่ารักจริงๆอ่ะแล้วกล่องไม้ก็คือเปิดปิดได้แบบนี้แล้วพอใส่เนซึโกะจังไปก็จะเป็นแบบนี้แล้วปิดได้โคตรน่ารักอ่ะเพื่อนๆ ฮือน่ารักจริงๆ แล้วก็อ่ะให้ทันจิโร่เขาสะพายไปนะคะ เฮ้ยเพื่อนๆ สังเกตเห็นปะ มือของน้องทันกับน้องเน่มันจับกันได้ คือเขาทำมาให้มันจับกันพอดีเลยเพื่อนๆ คือพี่ยุ่นเขาใส่ detail มาจัดเต็มจริงๆอะ อ่ะ ตัวต่อไปก็จะเป็นน้องเซนิสึนะ น้องเซนิสึเนี่ยมี2หัว ซึ่งหน้ามันก็ ไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะ เป็นยิ้ม1อัน แล้วก็บึ้ง1อันนะคะ หน้ายิ้มก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งแบบไม่ได้ใส่ในซองมาเนาะ ส่วนในซองเหลืองๆเนี่ยจะเป็นหน้าบูดนะคะ น้องก็จะมีความแบบหน้าเหยเกนิดนึง <laughs> มีความคงคอนเซปต์ของน้องเซนิสึนะ แล้วพอประกอบมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะสำหรับน้องเซนิสึ เรียกว่า detail ดีนะ ขนาดฮาโอริยังไล่สีเลยค่ะเพื่อนๆ ดาบของน้องเซนิสึเนี่ยก็เป็นดาบเล่มเดียวกันเลยนะ ใช้ตลอดเรื่อง เป็นดาบของปราณอัศนีที่มีความเป็นสีเหลืองๆทองๆ คือดูสวยมากเลยค่าสุดๆ น้องเซนิสึเนี่ยก็ใส่ดาบได้ข้างเดียวนะคะ เหมือนกับทันจิโร่ ก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยจ้ะสำหรับดาบ โอ้โห พอใส่ดาบแล้วดูดีมากอะเซนิสึ มีความสวยละมุนมากเลยอะสำหรับน้องเซนนะ มีความเต้าเซน โอ้ย detail ดี ชอบจังเลย อ่ะ มาที่ตัวสุดท้ายเป็นน้องอิโนสุเกะนะคะ น้องอิโนสุเกะเนี่ยจะมีหัวที่แตกต่างกันชัดเจนที่สุดเลยในบรรดาทุกตัว ก็คือหัวหมูป่ากับหัวคน ก็เรียกได้ว่าคนละ detail กันเลย หัวหมูป่าพอใส่มาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ใส่ detail ที่เป็นกล้ามลงไป ในร่างกายของน้องนะ แต่อิโนสุเกะของแอดมินเนี่ยมีปัญหานิดนึงนะ ตรงฐานที่ใส่เท้าเนี่ยใส่ยากมาก ส่วนดาบของอิโนสุเกะเนี่ยจะเป็นคนเดียวเลยนะที่มีดาบ2อัน ดาบน้องก็จะมีความเป็นใบหยักๆนะคะ เหมือนกับในเรื่องเลย แล้วก็ตรงปลายดาบอ่ะก็จะมีแบบมีความผูกโบเล็กๆอ่ะ เห็นไหม มีแบบความ detail นะ เพราะฉะนั้นอิโนสุเกะเวลาใส่ดาบก็ใส่จากด้านหน้าเข้าด้านหลังนะ <laughs> เป็นตัวเดียวที่ใส่แปลกๆ แต่ก็นั่นแหละตาม detail ของเรื่อง เขาก็จะเป็นคนที่ใช้ดาบ2มือนะคะสำหรับอิโนสุเกะ ก็ detail ดีอะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนหัวดีกว่า เพราะอิโนสุเกะเนี่ยคือเป็นตัวเดียวที่หัวเปลี่ยนแล้วอารมณ์เปลี่ยนที่สุดละ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลยขออภัยด้วยจริงๆ อ่ะ พอเปลี่ยนมาเป็นหัวแบบถอดหน้ากากหมูแล้วแบบ น่าเอ็นดูมาก คือหน้าน้องแบวมากเลยอะ ผิดกับร่างกายน้องที่มีความกล้ามเนื้อมาก หน้าน้องสวยมาก โอ้โห ตายแล้ว ห้ามยืนข้างเนซึโกะจังนะ <laughs> มีความค่า ความน่ารักนี่ฆ่าตายมาก และนี่นะคะก็จะเป็นทั้งหมดของ Q posket เล่ม 23 นะคะ ที่เป็นฉบับพรีเมียร์ ก็เรียกได้ว่าเก็บ detail กันดีจริงๆ ประทับใจมากๆเลยนะคะสำหรับเล่มนี้ ก็สมกับเป็นการส่งท้ายเรื่อง kimetsu no yaiba จริงๆค่ะ 4 ตัวนี้เนี่ยก็จะเก็บไว้อย่างดีเลยนะคะสำหรับแอดมินก็ซื้อไปแพงจริงๆนะคะ แล้วก็มีความกระเป๋าตังค์ฉีกพอสมควร แต่ก็เป็นความสุขส่วนตัวจริงๆที่ฟินมากๆ แล้วก็เลยอยากจะแชร์ความฟินนี้มาให้เพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆน้องๆในช่องค่ะ ได้ดูด้วยกัน ได้ฟินไปด้วยกันเหมือนได้แกะไปด้วยกันเลย แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับแอดมินด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะ สำหรับวันนี้เนี่ยแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า